ด้านหน้าจะเป็นรูปปั้นของน่าจะเป็นวง The Beatles ครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเขาใหญ่ครับที่กำลังมาแรง เขาจะฉายภาพดอกไม้นะครับ ลงมาที่พื้นแล้วที่ผนัง เราสามารถถ่ายรูปได้ท่าทางมันจะหิวมาก โอ้โห มากัน สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่ อากาศมันเย็นๆเลยอยากมาสัมผัส ลมหนาวแรกของปี มาแวะหาอะไรกินที่ร้าน Nay Joe Coffee ครับ หรือ NJ Coffee จะลองเข้าไปคุยกับ Nay Joe Resort ดูนะครับ ว่าเขามีที่พักไหม วันนี้เขาใหญ่คนค่อนข้างเยอะ โรงแรมส่วนมากจะเต็ม ตกลงเราพักที่ Nay Joe Resort นะครับ ทางโรงแรมเขาหาห้องให้เราได้1ห้อง พามาดูห้องพัก Nay Joe Resort เราได้เป็นห้องใหญ่ เพราะว่าห้องแบบ1ห้องนอนมันเต็ม นี่ครับ ห้องแบบ2ห้องนอนห้องใหญ่มาก นี่ครับ จะเป็นห้องนอนที่2อันนี้ห้องน้ำโอ้ห้องน้ำก็โอเคสะอาด รีวิวอาจจะไม่ละเอียดนะครับ เพราะเรามาเย็นอาจจะมองเห็นไม่ชัด มีระเบียง แล้วก็วิวด้านนอก กำลังจะเข้าไปทานข้าวที่แคมป์ไซต์คาเฟ่ ร้านก็จะเป็นแบบ คล้ายๆกับ service ตัวเองนิดๆไปออเดอร์ตรงจุดที่ มีเมนูอาหารนะครับจ่ายเงินชำระเรียบร้อยแล้วก็ มานั่งตามโต๊ะเดี๋ยวเขามาเสิร์ฟให้ บรรยากาศยามเช้าจากระเบียงห้องพักครับ มากินอาหารเช้าที่ครัวลุงชุบครับ มีชากาแฟไข่กระทะ ปาท่องโก๋ มีหมูปิ้งตอนเช้าด้วยครับ ปาท่องโก๋เขาใหญ่ อร่อยทุกร้านครับ เขาใหญ่เขาจะทำปาท่องโก๋ตัวเล็กๆกรอบนอกนุ่มใน พาเดินเล่นดูบรรยากาศ ด้านในของโรงแรม Nay Joe Resort ครับ พื้นที่ใหญ่แล้วก็จัดสรร แบ่งส่วนได้ดีครับ ด้านหนึ่งเขาจะเป็น คล้ายๆรถบ้านจอด สามารถเช่านอนได้ แต่ราคาผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่ ให้อาหารปลาสักหน่อย น้ำอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ น้ำไม่ค่อยใสแต่ว่าปลาเยอะ น่าจะเป็นพวก ปลาคาร์ฟ แล้วก็ปลานิล ท่าทางมันจะหิวมาก โอ้โห มากัน เต็มไปหมดเลย แวะมาที่ Flora Park อยากมาดูต้นไม้ ว่าของเขาสวยขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วกันครับ เนี่ย ห้องจำหน่ายตั๋วจะอยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้ก็จะมีร้านค้า ตรง ทางเข้าสวน ซื้อตั๋วตรงนี้ครับ ค่าเข้านะครับ ผู้ใหญ่ 250 บาท เด็ก 150 โทษนะครับ บัตรนี่คือใช้อะไรมั่ง
บัตรใช้เป็นค่าเข้าชมสวนค่ะ ได้ทั้ง Flora Park แล้วก็ Rose Park ค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
และไอ้ตรงรถตรงนี้เขารออะไรกัน
พาไปโซนกุหลาบค่ะ เพราะว่าโซนกุหลาบห่างจาก
ล่ะ
Flora Park ประมาณ 900 เมตร ซึ่งมันเดินไม่ถึงเราเลยมีรถบริการให้ฟรี รถจะออกทุกๆครึ่งชั่วโมง
แล้วพากลับมาส่งตรงนี้ด้วย
ใช
โอเค ข่อบคุณมาก
ค่ะ Flora Park สามารถเดินเข้าได้เลยนะ
ได้ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้นะครับเขาจะปั๊ม ที่แขนเรา เผื่อเราทำบัตรหายอะไรอย่างเงี้ย จะได้ใช้งาน ตรงที่เขาสแตมป์มาให้เรา เข้ามาแล้ว Flora Park เข้ามาด้านในแล้วนะครับ อาจจะมีลมเสียงลมหน่อยเพราะว่า ลมพัดมาตลอดเวลา พอดีผม ไม่ได้ติดที่กันลมตรงไมค์ ห้องฉายหนังนิทรรศการหิ่งห้อย อันนี้ไม่รู้คืออะไร แต่เราซื้อตั๋วแล้วเราต้องเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่ง เขาจะฉายภาพ ดอกไม้นะครับลงมาที่พื้นแล้วที่ผนัง เราสามารถถ่ายรูปได้ ภาพมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วแต่ธีมของแต่ละภาพ เป็นดอกไม้เป็นผีเสื้อเป็นทุ่งนาเป็นป่า ที่พื้นก็มีนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ ถ่ายรูป กับภาพตามธีมต่างๆ วิวสุดอลังการครับตรงนี้ โอ้โหดอกไม้เดี๋ยวจะพา เดินลงไปด้านล่าง ให้เพื่อนๆได้ชมดอกไม้ใกล้ๆ ลงมาที่ลานสวนดอกไม้ของจริงแล้วครับ ดอกไม้จริงนี่สีสันเขาจะตัดกันสวยมาก ตอนที่เราถ่ายอยู่นี่ประมาณเที่ยงนะครับ แต่ว่าไม่ร้อนมีลมเย็นๆพัดมาตลอด ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี่ เขาใหญ่เริ่มเย็น นะครับดูต้นไม้ขยับ อากาศดีมากวันนี้ และกลิ่นหอมจากดอกไม้นี่ลอยมาตลอด ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะครับมีกลิ่นหอมด้วยดอกไม้พวกนี้ บรรยากาศดี โอ้อันนี้เหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ดอกสีม่วงไม่รู้ดอกอะไร โอ้โหวิวตรงนี้สุดยอดครับ แล้วลมพัดมาสดชื่นมาก ตรงนี้เหมือนเขาวงกตครับเดินวนๆๆๆขึ้นไป ด้านบนจะเป็นเหมือนจุดชมวิว โอ้โหสุดลูกหูลูกตาครับวิว อากาศดีมากๆ ถึงแล้วครับสวนกุหลาบ นอกจาก สวนกุหลาบแล้วมีคาเฟ่ร้านอาหารอยู่บริเวณด้านหน้าสวนด้วย โหกุหลาบ ดอกใหญ่มาก บรรยากาศน่าแคมปิ้งมาก จริงๆถ้าเขาทำเป็น จุดให้คนมากางเต็นท์พักได้นี่ผมว่า work เพราะว่า พื้นที่ด้านในนี้กว้างแล้วก็วิวทิวทัศน์สวยครับ สวนกุหลาบ โอ้โหกุหลาบขาว สวยครับ โหอันนี้ยิ่ง ดูเด่นมาก มันจะเป็นช่อใหญ่ๆ มีเกือบทุกสี สีชมพู สีเหลือง สีแดง อันนี้ กำลังบาน กุหลาบสีม่วง ชอบโซนสวนกุหลาบ เพราะว่ามันดู มีสีสันแล้วก็ดอกกุหลาบสวย เป็นอีกจุดหนึ่งถ้ามาเขาใหญ่ก็ขับเลยมานิดนึงครับ จาก ทางเข้าอุทยานเขาใหญ่มาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งมาที่ Flora Park วังน้ำเขียว ตอนไป Flora Park ขับผ่านตรงนี้ครับ อาร์ทีคาเฟ่ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยต้องมาแวะสักนิดนึงครับตรงนี้ Khao Yai Art Tree Cafe
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
ด้านซ้ายมือจะเป็นคาเฟ่นะครับผม ส่วนด้านขวามือจะเป็นร้านอาหารนะครับ ด้านหลังหลักไม้กั้นตรงไฟแดงเข้าไปไม่ได้นะครับ เป็นโซนรีสอร์ทนะครับผม
โอเคขอบคุณมากครับ ธีมร้านน่าจะเป็นอังกฤษนะครับ ลอนดอน แวะร้านอาหารก่อนเลยครับ ยังไม่ได้ทานอะไรเลย ตั้งแต่ตอน บ่ายๆนี่ก็เริ่มหิว ด้านหน้าร้านอาหารของอาร์ที ปลาสวยมากๆ ด้านหน้าจะเป็นรูปปั้นของน่าจะเป็นวง The Beatles ครับ คนมาจอดแวะถ่ายรูปกันค่อนข้างเยอะ ด้านในคาเฟ่ โซนตรงนี้สีสันจะสวยมากครับ นักท่องเที่ยวเยอะเพราะว่าเขาตกแต่งได้สวยข้างในนี่ โอ้โหมุมถ่ายรูปเพียบ โซนด้านนี้จะเข้าไปไม่ได้เป็นโซนที่พัก เข้าได้เฉพาะลูกค้าที่มาพักที่นี่เท่านั้น ที่พักเขาก็ดูดี พาขึ้นบันไดสายรุ้งมาดูวิว สวยครับ ที่พักตรงนี้บอกเลยว่าสวย เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คเขาใหญ่ครับที่กำลังมาแรง อาร์ทีคาเฟ่ ซื้อผลไม้กลับไปบ้านนิดหน่อย
เอา
เอาคะกันได้ไหมล่ะ ชมพู่ถุงหนึ่งไอ้นี่นมสดถุงหนึ่งพุทราโอเค
ใจดีจัง ใจดีที่สุด
ขอบคุณครับ โอ้ผลไม้น่ากินทั้งนั้นเลย องุ่นนี่อย่าบอกนะปลูกเขาใหญ่ ไม่ใช่นะองุ่นไม่ใช่นะไม่ใช่นะ เนี่ยโอ้โหนะไซส์สวยแบบ
ไม่เอาสุกแล้ว
เราก็คงเดินทางกลับกรุงเทพเลยครับวันนี้ ถือว่าเป็นการจบทริปเขาใหญ่ สั้นๆแบบไม่ได้เตรียมตัว ยังไงก็ขอจบคลิปตรงนี้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย